ผัดกะเพรากันเสร็จมาแกงขี้ตังกันต่อ
วันนี้เราจะไปคิดตังค์
เซรอยจานนี้
มาใกล้ได้ร่องเลยเลย
อ๋อใกล้ได้ร่องรอยแหละเลือดร่องรอย
ไอ้นี่เสียงเลย
ถึงกาข้ามเปียกเราก็เอามาแย่ๆกับเครื่องมึงอย่าใช้เคยแต่กูใช้ไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ได้กินเลย ไม่บอกไอ้นางว่ะ
แล้วไม่ถามไรเลยดักซิงนะ
นอกก้อย
เนื้อสุด ดีอะนะ เว้ย <coughs> เคยตั้งอยู่ก่อน แม่นบ่ได้มิ่นเคยกับลาว
ไม่บอกอ่ะ
ไม่ยอมหรอกออกกันรูปออกกันจะไปเลยเยอะ แย่แย่แย่ครับเดี๋ยวเราต้องแย่นะคะทุกคนจะรอยเป็นก้อนๆขนาดนั้นมันไม่เปรี้ยวมันไม่ร่อย
มันจะเป็นกอนเกียบกอนคีโร่
มึงมีชื่อคนนะก่อนเคลียร์
รอเล่นอีลอยลอยนะ
ร้อยมา
ลอย แล้วก็
แล้วก็มันจะมีขี้ตังเดี๋ยวกินขี้ตังว่า
ไม่รู้ส่ง
เย้ง ชุดใช้ตีนกูนะ
อ๋อนี่ลืมบอกอันนี้มันคือ ตับปลาพง
มันคือพุง ตับปลาพุงใส่ลงไปใส่วะ กองเสียบไฮเม็ด
ที่ตังไม่น่ากินแม่
ยังหลอดโต
ก็ไม่ให้กวน
ว่าก็นั่งแค่ไปนั่งที่นั่งหมดได้เก็บหมดพี่
ยังหลกโตแต่เดี๋ยวนี้นอกหลกโต